ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสุริยา ยิบพิกุลครับเป็นผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนมะสัง สิ่งที่ ผมได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิด นะครับว่า เราจะทำงานเพื่อคนตำบลดอนมะสัง เราทำงานเพื่อตำบลดอนมะสังปุ๊บเนี่ยเราก็มีความคิดว่า ถ้ามีหน่วยงานภาคเอกชนหรือว่ารัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งจะทำให้สุขภาพของประชาชน ดีขึ้นเราก็ให้ความร่วมมือ พอดีเราได้รู้จักกับอาจารย์ทรงพล นะครับแล้วก็คณะได้มาที่ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะสังเราก็มาเห็นว่า ของตำบลดอนมะสังเนี่ย มีส่วนตรงนี้เข้ามาเราก็เห็นว่า มันมีประโยชน์กับประชาชนเราก็ให้ความร่วมมือ ทีนี้การทำงานปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เราจริงๆเนี่ยท่านนายกเนี่ยท่านคิดว่าเราจะทำสภาเยาวชน
อืม
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ เขาไม่มีกระบวนการ
ค่ะ
พอไม่มีกระบวนการปุ๊บเราก็จะเสริมให้เช่นกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะให้เด็กสภาเยาวชนเนี่ยมีกิจกรรมต่อเนื่องทำทุกเดือน พอทำทุกเดือนเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ยังมาวิเคราะห์ต่อว่า เห็น มันยังมีส่วนขาดอยู่ ส่วนขาดตรงไหนก็คือส่วนขาดตรงที่ เขาไม่ได้มอบบทบาทหน้าที่ให้ ยังไม่มีตัวแกนนำ ให้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะ เพิ่มเติมตรงนี้ให้พอดี กับอาจารย์ทรงพลเข้ามาก็มาเห็นว่าใส่บทบาทเข้าไปใส่ภาวะผู้นำเข้าไปเพื่อที่จะให้เด็ก ได้มีกิจกรรมทำแล้วพอดีท่านนายกก็ มีแนวคิดโดยแบ่งเด็กออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือ0 ถึง 2 ปี กลุ่มที่2ก็คือ3 ถึง 6 ปี กลุ่มที่3ก็คือ6 ปีขึ้นไปถึง20 ปีเป็นสภาเยาวชนเด็ก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำส่วน ที่เราจะมาร่วมก็คือเราร่วมกับนายก ร่วมองค์การบริหารส่วนตำบล พอดีคณะทีมตัด ถักทอเข้ามาพวกเราแล้วก็ได้รู้จัก ก็แนวทางการทำงานก็ น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเราก็เลยร่วม มือทำกันโดยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนักถักทอ เราก็เลยให้ความรู้ในส่วนที่เป็นส่วนขาดของ เจ้าหน้าที่ที่ไปอบรมเนี่ย มันจะมีส่วนขาดที่บางเราก็เพิ่มเติมให้
อย่างเช่นอะไรบ้าง
อย่างเช่น บทบาทหน้าที่ก็ไม่ได้มอบหมายให้ นะครับเพราะว่ายังเป็นเริ่มที่จะทำเพราะนั้นเราก็เลยมาเห็นว่าถ้าเราใช้ วงจรคุณภาพ เราใช้วงจรคุณภาพเพิ่มขึ้น เขาก็จะมองเห็นภาพในการบูรณาการเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ ถึงได้บอกว่า มันเป็นสิ่งที่เราช่วยเติมเต็มให้ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ จะช่วยให้การพัฒนาได้ดีขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้น อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะ เสริมให้กับทั้งทีม นะครับเพราะว่าถ้าเราทำงานแล้วเราเห็น มันมีผลเกิดขึ้นกับสุขภาพประชาชนมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องการ
ตอนนี้มีโครงการหรือว่าอะไรที่ทำเป็นพิเศษหรือเปล่าอย่างแม่โครงการแม่วัยใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ที่คิด
โครงการแม่วัยใสเนี่ย
เป็นมีที่มายังไงคะ
มันมีแล้วคือโดยในโครงการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามี Teen Center นะครับที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยเอามาผนวกรวมกัน นะครับที่จะมาทำในเรื่องของ เยาวชน ทีนี้การทำเนี่ยแม่วัยใสเนี่ยเมื่อมีแม่วัยใสแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะให้ แม่วัยใสไม่ตั้งครรภ์ครั้งที่สองก่อนอายุ20 ปี อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดและเราก็ต้องทำ
ที่สอง
ครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นครั้งที่สองเนี่ย พอเราไปคุยกับเขาแล้ว เราก็จะชี้แจงเหตุผลให้เขาฟังว่าเฮ้ย สิ่งที่ เขาจะต้องมีครรภ์ครั้งที่สองเนี่ย มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือหนึ่งความพร้อมของครอบครัว ถ้าเรายังไม่มีความพร้อมของครอบครัวปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะแนะนำเรื่องการส่งเสริมอาชีพการ ป้องกันการอะไรต่างๆเพื่อที่นั้นทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ยังเอา เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนครอบครัวเนี่ยไปแนะนำกับเยาวชนซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักเราก็มีทั้งสองสามส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือใน โรงเรียนมัธยม ส่วนที่สองก็คือโรงเรียนประถม ส่วนที่สามก็คือการศึกษานอกโรงเรียน เราจะทำทั้งสามส่วนถามว่า มัธยมก็โอเคช่วงวัยรุ่นอายุค่อนข้างมากนะ แต่ส่วนประถมเนี่ยทราบไหมตอนนี้เด็กตั้งครรภ์อายุต่ำสุดเท่าไหร่
อืม
13
โอ้โห
13นี่อยู่ประถม เพราะนั้นเราก็ต้องมาวางแผนว่าเราจะทำยังไงเพราะนั้นเราต้องให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวางแผนครอบครัว เกี่ยวกับการใช้ ยาคุมกำเนิด ฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้เราก็ได้ให้กับนักเรียน เพื่อที่จะ ป้องกันตรงนี้ เพื่อที่เขาให้เตรียมความพร้อมของตัวเองก่อนที่จะมีครอบครัวอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำคือของเรื่องของสภาเยาวชนเนี่ย
ด้วยกันแบบนี้
จริงๆแล้วผมมีแนวความคิดเลยว่า ในกระบวนการที่ผมทำงานด้านสาธารณสุขเนี่ย เราจะเป็น ดูการดูแลสุขภาพ เราเฉพาะตัวเราเองนะเรามีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด3คน 3 คนที่เราไม่สามารถทำได้แล้วก็มีอสมอีก70 คนอสม70 คนมันก็ยังไม่ทั่วถึง เพราะนั้นเราก็ต้องไปพึ่ง กับสภาเยาวชนขององค์การบริหารส่วนตำบล ที่เราจะประสานงานกันเราจะทำยังไง ก็จะได้ส่วนของสภาเยาวชน ก็คือเยาวชนของตำบลดอนมะสัง ซึ่งออกทำกิจกรรมโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่เขามีเวลาว่าง เช่นกำแพงข่าว เขาก็จะทำทั้งด้านยาเสพติด ทางด้านการวางแผนครอบครัวหรือว่าข่าวด้านสาธารณสุขแล้วก็ข่าวขององค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้เขาก็จะมีกำแพงข่าวของแต่ละหมู่ ทีนี้ตรงนี้เราได้ทำมา 2-3 ปีแล้ว ทีนี้แนวคิดจากที่เราทำงานผิดพลาดมาเนี่ย เราก็รู้ เราก็มาวิเคราะห์ นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Teen Center หรือว่ากลุ่มกัลยาณมิตรที่เราเคยมีเนี่ยพอมีเสร็จแล้วมันก็หาย
อืม
มันจะหายไปเพราะระบบราชการมันจะมีงบมาให้เขาทำพอเริ่มงบก็เลยบ้านรัฐบาล เขาให้เราทำเราก็ทำพอนานๆมันก็หมด นี่เราก็มีแนวความคิดเลยทำไงให้ยั่งยืน
ค่ะ
เรามาถึงคำว่ายั่งยืน เราก็เลยทำวิธีโดยการที่ให้ รุ่นพี่สอนรุ่นน้อง
อืม
พอรุ่นพี่สอนรุ่นน้องปุ๊บมันจะเกิดเป็นวงจร มันจะต่อเนื่องกันแล้วก็จะยั่งยืนอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรานำมาใช้
รุ่นพี่นี่มาจากไหนน้อง
คือรุ่นพี่เนี่ยเรามาจากกลุ่มกัลยาณมิตร
อืมเป็นกลุ่ม
ทีนี้มันเหลือแค่ 4-5 คนเอาส่วนที่โตไปแล้วก็จะไปเรียนมหาลัย แต่ส่วนที่ยัง
อืม
ออกมาทำงานแล้วเนี่ยอย่างกับน้องก๊อฟที่อยู่ที่เป็นทีมสันทนาการ
อ๋อ
เขาก็อยู่กลุ่มกัลยาณมิตรแต่ว่าดึงมาทำงานที่รพสต.พอดึงมาทำงานปุ๊บผมก็ให้รุ่นพี่สอนรุ่นน้อง คือเราไม่มีการคัดเลือกรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็จะสอนรุ่นน้องพอเราได้แนวนั้นมาปุ๊บเราก็มาตั้งสภาเยาวชน พอตั้งสภาเยาวชนปุ๊บ ทีนี้เราก็เลยเอารุ่นพี่และก็รุ่นน้องที่อยู่ด้วยกันเนี่ยสอนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่เราจะกระจายให้กว้างขึ้นกว้างขึ้น ถ้าเด็กเยาวชน มีสุขภาพดีมีความพร้อมมีความคิดมีภูมิต้านทานที่ดี ภูมิต้านทานนี้หมายถึงว่าการดูแลตัวเองเนี่ยดีมันก็จะเกิด
มีความรู้มี
ความรู้ในเรื่องของการวางแผนครอบครัวยาเสพติดหรือว่าอื่นๆเนี่ย พอเขามีความพร้อมตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเยาวชนดี สุขภาพพลานามัยมันก็ดีขึ้น ปัญหาต่างๆที่เราเจอตอนนี้ จะเป็นเช่นลักเล็กขโมยน้อยยาเสพติดต่างๆที่พาถะ สิ่งเหล่านี้มันก็จะค่อยๆหมดไป
อืม
นะ นี่ตอนนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายาเสพติดนี่เป็น สิ่งที่ เป็นภัยที่สุด
ค่ะ
ยิ่งกับโรคภัยไข้เจ็บที่เราเจอ
อืม
เพราะมันมีทุกหมู่บ้านมีทุกตำบล เป็นปัญหาใหญ่ไหมจริงๆถ้าถามผมว่าปัญหาใหญ่ แต่จริงๆมันเป็นความเคยชินมันก็เลยคนก็มองเป็นว่าเป็นปัญหา
อืม
ถูกไหม
อืม
ทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราตัด เราเอาเด็กตรงนี้มาเป็นภูมิต้านทานของตำบลของหมู่บ้านได้ มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะตัดวงจรพวกนี้ได้ ตัดวงจรเพราะเด็กไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดไม่ไปมั่วสุมกับเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆโรคเอดส์มันก็ลดลง นะยาเสพติดมันก็ลดลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป้าหมายใหญ่ พอเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดเราทำได้ ส่วนหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์กับชุมชน ซึ่งมันก็จะเป็นผลที่จะทำให้เรา มีความสุข คือผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าที่ผมทำงานทุกวันเนี่ย ต้องยอมรับนะว่าคนทำงานอายุราชการเกิน25 ปีแล้วเงินเดือนลดลง
อืม
ตามไหมเพราะอะไร เพราะถ้าลาออกแล้วได้บำเหน็จบำนาญมันก็ได้เงินแล้ว
อืม
แล้วเราก็นั่งทำงาน ได้เงินเดือนเพิ่มอีกนิดนึงนี่เนี่ยก็คือผมถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้ ลาออกวันนี้ก็ได้ย้ายก็ได้ย้ายก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าชุมชนยังอยากให้เราอยู่เราก็อยากทำ
เป็น
สิ่งที่บันดาลใจก็คือเราทำอะไร เราทำเพื่อใคร ผลจะออกมายังไงเรื่องของ
อืม
แต่ถ้าผลออกมาทางที่เราต้องการก็คือความสุขที่เราได้
อืม
ถูกไหม
ทำงานให้
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นความสุขของเราเป็นความภาคภูมิใจ นะครับส่วนบางครั้งเนี่ย เขาเชิญผมไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำเร็จผมบอกไอ้เรื่องรางวัลต่างๆที่ผมได้เนี่ย ผมไม่อยากได้หรอก แต่ที่มันได้เพราะเขาให้เราก็รับ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่ถ้าเกิดเราเอาความกลัวเป็นตัวตั้ง ไม่ต้องทำอะไรหรอก แต่ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วมันสนุก พอสนุกหนึ่งได้เพื่อน สอง ได้ทำกิจกรรมแปลกๆซึ่งที่เราคิดไม่ถึง อย่างอาจารย์มาให้ข้อคิดเนี่ยอาจารย์ทรงพลมาให้ข้อคิดปุ๊บเนี่ย จริงไหมอาจารย์บอกแล้วถูก ดีแล้วก็เก็บไปใช้ พอเก็บไปใช้ปุ๊บคนเราจะทำงานได้ดีเนี่ยอยู่ที่วิธีการ เขาเรียกว่า apply ไปใช้ประยุกต์เข้าไปใช้ ถ้าเราประยุกต์ได้มากเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงผมถามว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงก็คือทำอย่างเงี้ยเพื่อผลประโยชน์ พวกนี้จะไม่ชอบแต่ละคนที่เขาชอบก็คือเปลี่ยนแปลงไปส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
ค่ะ
คนก็จะมีความชอบเกิดขึ้นถามว่าที่เขาพูดกันว่าการเลี้ยงลูกลูกฉันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ผมถามว่า คุณเคยคิดไหมว่าไอ้ที่ว่าดีอ่ะ ดีตรงไหนดีตามใจพ่อแม่หรือว่าดีตามคุณธรรมจริยธรรม ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยมันเติบโตมาจากวัด นะครับเติบโตจากวัดที่ผมได้เคยพูดไว้ว่า วัดเนี่ย สมัยก่อนรุ่นผมนี่จะเรียนหนังสือต้องไปเรียน ต้องไปอยู่วัดแล้วไปเรียนมัธยม ไม่ได้เรียนกับพระเรียนมัธยมเนี่ยต้องไปเดินการเดินทางเนี่ยจากตำบลผมไป กนสูตรมันต้องใช้ระยะเวลาเยอะ ถนนหนทางก็ไม่ดีลูกรังมั่งดินมั่งฝนตกก็ลำบากก็ต้องไปอาศัยวัดอยู่ พออาศัยวัดอยู่ก็ไปโดนพระ บอกว่าลูก ชาวบ้านเนี่ยจะดีกว่าลูกพระไม่ได้ คือลูกศิษย์วัดต้องเป็นคนดีดีกว่าลูกของชาวบ้านเพราะนั้นเราก็จะติดนิสัยตรงนั้นว่า คุณธรรม คือสิ่งที่เราต้องจดจำไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยว ช่วงพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดที่ ทั่วประเทศคงมีไม่มาก
เป็นยังไงคะ
เป็นวัดวิปัสสนากรรมฐานโดยใช้หลักสติปัฏฐานสี่ ที่สุพรรณนี้ก็จะมีแค่วัดหรือสองวัดเท่านั้น ถามว่าวัดตรงนี้คืออะไรวัดสติปัฏฐานสี่ก็คือวัดที่สอนทางวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ใช้สมถกรรมฐานเหมือนกับที่ วัดอื่นๆเขาสอนกันเช่นนั่งสมาธิ สมาธินี้เขานั่งกันเพื่อฝึกจิต ฝึกจิตพอจิตดิ่งปุ๊บจะได้สมาธิ แต่วัดนี้ใช้คณิกะสมาธิก็คือนั่งแค่ระลึกรู้รู้เท่าทันแค่นั้นเอง และการปฏิบัติธรรมมันก็จะส่งเสริมให้เราเป็นคนดีแล้วเดี๋ยวนี้คนเรานะถ้าเราสังเกตได้ดีเราจะ ทฤษฎีของฟรอยด์ คนเราลืมหมดแล้วจะอีโก้ super ego อะไรต่างๆไม่สนใจกันแล้วไม่รู้แล้ว เราก็เพียงแต่ว่าเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บรีบไปทำมาหากินอะไรต่างๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้ความสนใจกับลูก อันนี้ก็เป็นปัญหา